เสี่ยวซาน เป็นอะไรไปล่ะ เขาปวดท้องนิดหน่อยน่ะ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรเลย อาจจะท้องหรือเปล่านะ เสี่ยวซาน ฟีโรโมนของโอเมก้าจะดึงดูดอัลฟาที่เขาหมายปองเท่านั้น และอัลฟาตัวอื่นจะรู้สึกไม่โอเคเมื่อได้กลิ่นเขา เสี่ยวซาน เสี่ยวซาน พ่อครับ จู่ๆเสี่ยวซานก็ฮีทขึ้นมาอีก ผมต้องรีบพาเขาออกไปแล้วครับ พี่ช่วยอุ้มเสี่ยวซานไปที่รถหน่อยสิ เมื่อ2 วันก่อนผมข้อมือเคล็ด ผมอุ้มเขาไม่ไหว ได้สิ ก็ให้พ่อบ้านจัดการสิ ทำไมต้องรบกวนเสี่ยวฉงด้วย เสี่ยวซานเขามีอาการทางจิตนะครับ เขาโดนคนแปลกหน้าสัมผัสไม่ได้ครับ พ่อครับ นี่มันเรื่องฉุกเฉินนะครับ เรื่องอาหารเย็นเอาไว้วันหลังนะครับ ตอนนี้ผมกับเสี่ยวไห่จะพาเขาไปหาหมอก่อนครับ น่าสนใจจริงๆเลยนะ เสี่ยวไห่ นี่มันหน้าที่ของนายนะ นายต้องทำดีกับเขาให้มากกว่านี้สิ ขึ้นรถและป้อนยาให้เขาซะ ยานี้มันยาอะไร ยาแก้อาการฮีทของโอเมก้าน่ะ โอเค ไม่ได้ส่งใครตามมาสินะ ช่วยหลงซานสิ เอ๊ะ เสี่ยวไห่ขับรถช้าๆสิ เสี่ยวซานไม่สบายอยู่นะ อย่าผ่าไฟแดงสิ เหลืออีกตั้งวิหนึ่งนะ ยังไม่ไฟเขียวเลย ที่นี่ที่ไหน พี่ขับรถออกไปสิ เอาหลงซานไปด้วย ไปไหนก็ได้ที่พี่ต้องการ อะไรน่ะ ทำไมเรียกเขาด้วยชื่อเต็มแบบนั้นล่ะ เดี๋ยวสิเสี่ยวไห่ แกจะไปไหน แกไม่เห็นหรอว่าเสี่ยวซานไม่สบายอยู่ แกต้องพาเขากลับบ้าน หรือไม่ก็ไปส่งโรงพยาบาลสิ มันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ แกพูดอะไรของแกน่ะ แกเป็นอัลฟาของเขา เวลาแบบนี้ แกควรจะอยู่เคียงข้างเขาสิ เขากับฉันเป็นแค่ตั๊กแตนที่ถูกผูกไว้ด้วยเชือก ฉันไม่สนหรอกว่าเขาจะอยู่หรือจะตาย ถ้าพี่รู้สึกสงสารเขาก็พาเขาไปด้วยสิ ถ้าพี่กล้าพูดเรื่องที่ฉันพูดเมื่อกี้ ฉันจะทำให้ชีวิตของหลงซานเลวร้ายเหมือนตายทั้งเป็นเลยล่ะ ฉันไม่น่ากินไอติมโบราณตอนท้องว่างเลย ฉันจะโทรหาใครได้บ้างนะ ร้านอาหารของพี่ฉงก็กำลังปิดปรับปรุงอยู่ ฉันไม่รู้เบอร์ส่วนตัวของเขาด้วย ส่วนแฟนฉันก็ จี้ชางไห่ก็อยู่นอกเมือง เขาจะกลับมาทันทีก็ไม่ได้หรอก โทรหาเขา เขาก็จะเป็นห่วงเปล่าๆ และพอเขาไปทำธุระ เขาไม่ค่อยรับโทรศัพท์และส่งข้อความมาหาฉันเลย เขาคงจะยุ่งมาก โดดเดี่ยวชะมัด หมดหนทางจริงๆ ยุนฟาน คุณกลับมาได้ยังไง ทำไมเสียงคุณเป็นแบบนั้นล่ะ ปวดท้องอีกแล้วหรอ ปวดนิดหน่อยน่ะ แต่กินยาแล้ว เดี๋ยวก็หายน่ะ ดีใจจังที่คุณกลับมา เขาหายไปไหนล่ะ คุณจะไปไหนแต่เช้าล่ะ ขอโทษนะ มีเรื่องฉุกเฉินน่ะ ฉันต้องรีบกลับไปที่เมืองเอ ฉันเตรียมอาหารเช้าไว้ให้แล้ว กินได้เลยนะ ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันจะดูแลตัวเอง คุณรีบไปเถอะ ขับรถดีๆด้วยนะ ดูเหมือนว่าคุณจะลืมอะไรไปบางอย่างนะ 2 วันต่อมา โอเค รายงานนี้เรียบร้อยดีนะ คุณสามารถไปรายงานกับถังหยุน ผู้จัดการแผนกของคุณได้เลยนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ ความคืบหน้าในการทำงาน 50% นี่คือข้อมูลบางส่วนของโปรเจกต์ที่กำลังโปรโมทอยู่ ลองอ่านดูสิ อ่านเสร็จแล้วก็บอกฉันนะ ครับ ความสามารถในการอ่านของหลิงยุนฟานนั้นไม่ธรรมดา และเขาเข้าใจสิ่งที่จำเป็นได้อย่างรวดเร็ว ถังหยุนพอใจหลิงยุนฟานมาก และสอนทักษะการเขียนโปรแกรมให้เขาด้วยตัวเอง หลิงยุนฟานมีความรู้พื้นฐานอย่างดี และเข้าใจเขาจึงสามารถเข้าใจได้อย่างง่ายๆ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ พรุ่งนี้ก็ลองเขียนโค้ดด้วยตัวเองแล้วกันนะ อ๋อ ใช่สิ คุณมีนัดหรือยังล่ะ ไม่มีครับ มีอะไรหรอครับ วันนี้เป็นการทำงานวันแรกของคุณก็ต้องรับน้องหน่อยสิ ขอบคุณครับ ยังไม่ตอบเลยสินะ ฮัลโหล ยุนฟาน มีอะไรหรือเปล่า คุณปวดท้องหรอ ไม่ใช่หรอก ฉันแค่คิดถึงคุณนิดหน่อยน่ะ ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะ คุณจี้ครับ ยุนฟาน ฉันขอโทษนะ ฉันมีเรื่องต้องทำน่ะ ไม่เป็นไร ไปทำงานเถอะ ฉันไม่มีเวลาบอกเขาเลยว่าฉันมาฝึกงานที่นี่ เฮ้อ ลืมไปเลย เขาคงยุ่งมาก ไว้ค่อยคุยกันที่หลังแล้วกัน ไอ้หนู มัวยืนทำอะไรอยู่ล่ะ ไปกินข้าวกันเถอะ เขาอารมณ์ไม่ค่อยดีน่ะ เขาชวนฉันออกไปดื่ม ฉันเลยชวนเขามาที่นี่ด้วย คงไม่เป็นไรใช่ไหม นักศึกษาฝึกงาน ฉันจำได้ คุณนามสกุลหลิงใช่ไหม คุณได้ทำงานไหมล่ะ ครับ สวัสดีครับบอส คุณดื่มคนเดียวเถอะนะ ผมคงไม่ดื่มด้วย อยากดื่มอะไรก็ดื่มกันเถอะ ถ้าฉันไม่ได้ดื่มตอนกลางคืน ฉันจะนอนไม่หลับน่ะ ครึ่งชั่วโมงต่อมา เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ต่างจากที่เขาพูดเอาไว้เลยนะ เสี่ยวซาน ฉันชอบคุณนะ ฉันรู้สึกได้ว่าคุณก็ชอบฉันเหมือนกัน ฉันคิดไม่ผิดแน่นอน เป็นไปไม่ได้เพราะฉันเป็นเบต้าหรอ คุณไม่ชอบฉันใช่ไหม ถึงจะเพิ่มเงินเดือนให้ ฉันก็ไม่ยกโทษให้หรอกนะ วันต่อมา โปรแกรมวิจัยและพัฒนา ฉันจะไม่ดื่มกับคนงี่เง่าแบบนั้นอีกแน่ พี่หยุนกินนี่สิครับ จะได้สดชื่น ขอบคุณนะ ขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อวานด้วย เรื่องเล็กน้อยครับ นักศึกษาฝึกงาน บอสเรียกคุณให้ไปที่ห้องของเขาน่ะ บอสเรียกผมเหรอครับ รีบไปเถอะ บอสครับ มามาเข้ามาสิ เมื่อวานฉันขอโทษด้วยนะ ฉันไม่คิดว่าฉันจะเมาขนาดนั้น ขอบคุณมากนะที่ไปส่งฉันที่บ้าน ถ้างั้นฉันอยากจะเลี้ยงข้าวคุณตอนเที่ยง เพื่อเป็นการขอบคุณเรื่องเมื่อวาน บอสไม่จำเป็นหรอกครับ ไม่เป็นไรหรอกน่าก็แค่เลี้ยงข้าวเฉยๆเอง ยังไงตอนเที่ยงก็ต้องกินข้าวอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ขอบคุณล่วงหน้านะครับบอส ฉันจะไปจ่ายเงิน รอฉันก่อนล่ะ ครับ ร้านนี้รสชาติไม่เลวเลย ครั้งหน้าต้องพาจี้ชางไห่มาลองซะแล้ว ฮัลโหล คุณอยู่ไหน วันหยุดฤดูร้อนงั้นเหรอ ทำไมคุณไม่อยู่บ้านล่ะ คุณกลับมาแล้วเหรอ ฉันอยู่แถวแถวสตูดิโอที่ฉันกำลังฝึกงานน่ะ ฝึกงานเหรอ ใช่ ก็มันเป็นวันหยุดฤดูร้อนไม่ใช่เหรอ ฉันก็ว่างๆอยู่น่ะ ฉันจะบอกคุณแล้วแต่ไม่มีโอกาสเลย คุณไม่มีเงินเหรอ คุณขาดเงินหรือเปล่า คุณได้เงินเท่าไหร่ไปฝึกงานแบบนั้นน่ะ หลิงยุนฟาน ฉันไม่ต้องการให้คุณไปทำงาน ฉันแค่อยากให้คุณอยู่ที่บ้าน คุณคิดว่าฉันไร้ประโยชน์สินะ ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะ ฉันแค่คิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปทำงานหนักแบบนั้น ยุนฟาน ฉันขอโทษ อย่าเกลียดฉันเลยนะ ไม่เป็นไรหรอก คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษ คุณนอนหลับสนิทดีใช่ไหม ฉันนอนไม่หลับถ้าไม่มีคุณ งั้นก็รีบกลับมานะ ฉันมีเรื่องต้องไปทำแล้ว ฉันจะโทรหาที่หลังนะ โอเค คุณไปเถอะ ผู้ชายข้างๆเขาคือใคร เขาไม่อยากให้ฉันรู้หรอ เฮ้อ ทำไมช่วงนี้ฉันฟุ้งซ่านจังนะ เดี๋ยวนะ จี้ชางไห่ยังไม่กลับมา แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าฉันไม่อยู่บ้าน เงินเข้า200,000 หยวน ฉันไม่ได้ขาดเงิน ฉันแค่มาฝึกงานเพื่อหาเงินคืนคุณให้เร็วที่สุด เงินเข้า300,000 หยวน ไอ้พวกทุนนิยมเอ้ย เสี่ยวหลิง ฉันเช็คบิลเรียบร้อยแล้ว ไปกันเถอะ ครับ ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมถังหยุนถึงไม่อยากกินข้าวกับเขา บอส คุณรู้จักจี้ชางไห่หรือเปล่าครับ แน่นอนสิ เขาเป็นน้องชายของฉัน เกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมเขาถึงดูเหมือนไม่มีอะไรเหมือนกันเลยล่ะ คุณรู้จักกับน้องชายของฉันเหรอ เป็นอะไรกับเขาล่ะ ก็แค่มากกว่าเพื่อนสนิทนะครับ เอ๊ะ ทำไมฉันถึงไม่เข้าใจภาษาหลักของตัวเองกันนะ ฉันไปอยู่ต่างประเทศแค่ไม่กี่ปีเอง เป็นมากกว่าเพื่อนสนิทคืออะไรกัน วันต่อมา ขอถามหน่อยสิ ความสัมพันธ์แบบมากกว่าเพื่อนสนิทคืออะไรหรอ เอ๊ะ ก็ครอบครัวหรือคนรักนะคะ ครอบครัวหรอ แล้วกับหลงซานคืออะไรกันล่ะ เสี่ยวหลิง ไม่ได้เอาร่มมาหรอ ขึ้นรถมาสิ เดี๋ยวฉันไปส่ง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวฝนก็คงหยุดแล้วล่ะครับ ไม่เป็นไรหรอกน่า ถ้าคุณโดนฝนเป็นหวัดแล้วมาทำงานไม่ได้ บริษัทฉันก็ขาดทุนนะสิ แล้วฉันไม่ได้ให้คุณขึ้นมาเฉยๆหรอกนะ คุณต้องอธิบายรายละเอียดที่คุณพูดเมื่อตอนเที่ยงนี้ ขอบคุณครับ บอส ขอบคุณมากนะครับที่มาส่ง งั้นผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนสิ ความสัมพันธ์ของคุณกับน้องชายฉันคืออะไรกันแน่ บอสรู้สถานะของน้องชายของบอสหรือเปล่าครับ สถานะหรอ รู้สิ เขามีคนรักแล้ว ฉันรู้แค่ว่าเขากับหลงซานเป็นแฟนกัน แต่ฉันอยากรู้ความสัมพันธ์ของเขากับคุณ มันคืออะไรกันแน่ ดูเหมือนว่าเขาจะเปิดเผยเรื่องนี้กับครอบครัว แต่ไม่บอกว่าคือฉันสินะ คือบอกตามตรงนะครับ ผมเป็นแฟนกับน้องชายของบอสครับ อะไรนะ พูดว่าอะไรนะ แฟนของน้องชายฉันเหรอ ครับ ผมเป็นอัลฟา แต่ผมมีความรู้สึกดีๆกับเขา ความชอบของพวกเราที่มีต่อกัน จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพียงเพราะเราทั้งคู่เป็นอัลฟาหรอกนะครับ ความรู้สึกดีๆหรอ ชอบกันหรอ ครับ จี้ชางไห่นอกใจหรอ เขาต้องตกใจขนาดนั้นเลยหรอ คุณรีบเข้าบ้านเถอะ เรื่องนี้ฉันจะไปถามเสี่ยวไห่ที่หลัง ครับ ขอบคุณที่มาส่งนะครับ ไม่สิ ฉันต้องโทรไปถาม ใจเย็นๆ อย่าใจร้อนสิ อย่างน้อยเขาคงจะมีเหตุผล บอส ทำไมคุณทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะครับ คือว่า ฉันมีเพื่อนสนิทที่เป็นโอเมก้า และฉันรู้มาว่าอัลฟาแฟนของเขา ดูเหมือนจะนอกใจเขา ฉันไม่รู้ควรจะบอกเรื่องนี้กับเพื่อนดีไหม พระเจ้า เพื่อนบอสน่าสงสารจังนะคะ เขาถูกทำเครื่องหมายไปหรือยัง ทำเครื่องหมายชั่วคราวหรือถาวรคะ ถ้าเป็นเครื่องหมายถาวร ช่วงฮีทของโอเมก้าจะเจ็บปวดมากเลย ถ้าคนรักของเขาไม่ทำเครื่องหมายให้ บอส สิ่งที่คุณพูดเมื่อกี้ ดูเหมือนคุณจะยังไม่แน่ใจเลยว่าเขานอกใจหรือเปล่า ใช่ ฉันยังไม่แน่ใจน่ะ งั้นผมคิดว่าเราไม่ควรตีตัวไปก่อนไข้นะครับ เรามีหลักฐานที่ชัดเจนก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อไป ฉันเห็นด้วยนะคะ นั่นสิ ฉันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ลูกสาวของเขาอายุไล่เลี่ยกับแก เธออ่อนโยนมาก รีบหาเวลาไปเจอเธอสิ ฉันควรจะบอกพ่อเรื่องที่เสี่ยวไห่นอกใจหรือเปล่า ฉันทำเพื่อแกนะ แม่ของแกจากไปเร็ว ฉันเลยเป็นห่วงแกมาก วันนั้นที่จู่ๆเสี่ยวซานก็รู้สึกไม่สบาย แกไปส่งเขาที่บ้านของเสี่ยวไห่หรือเปล่า อาครับ ความสัมพันธ์ของเด็กสองคนนี้เหนียวแน่นเหมือนกาวเลยนะ แกก็อย่ารอให้พวกเขามีลูกก่อนล่ะ รีบๆแต่งงานได้แล้ว พวกเขายังไม่รู้ว่าเสี่ยวไห่นอกใจ แต่เราไม่ควรเก็บเป็นความลับ พ่อครับ เสี่ยวไห่เขา ทำไมไม่พูดต่อล่ะ พ่อรู้จักผู้ชายที่ชื่อหลิงยุนฟานหรือเปล่า ฉันไม่รู้จัก เขาคือใครล่ะ คือเขาแค่ ช่างเถอะครับ ไม่มีอะไรครับ ผมจะบอกพ่อที่หลังนะครับ ถ้าแกต้องการความช่วยเหลือจากฉันก็บอกแล้วกันนะ ครับ ดูเหมือนว่าจี้ชางไห่กำลังปิดบังอะไรฉันอยู่สินะ สำนักงานนักสืบหมิงลี่ ผู้ส่งจี้เป่ย เวลา 16 มิถุนายน 2563 วันศุกร์ ไปสืบมาว่าจี้ชางไห่เป็นเจ้าของอสังหากี่แห่ง และการเดินทางทั้งหมดหลังจากกลับไปที่บ้าน คืนที่พี่ชายฉันพานายออกไป นายได้บอกเขาไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับ ที่จริงนายสามารถบอกพี่ชายฉันได้ทุกอย่างนะ แม้ว่าฉันจะเกลียดจี้เป่ย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะ ว่าทุกสิ่งที่ฉันมีตอนนี้ ฉันได้รับมาจากเขา หากฉันไม่มีจงเหิง ฉันก็ไม่มีอะไรเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาต้องเลียนแบบส่วนตัว หากไม่มีจี้เป่ย ไม่ว่าเขาจะเก่งแค่ไหน เขาก็จะไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่น และก้าวไปข้างหน้าไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เราทุกคนล้วนเป็นเบี้ยของเขา ถ้าเขารู้ว่าเราโกหกเขา นายก็น่าจะรู้ผลที่ตามมา ฉันเลยวางแผนจะไปต่างประเทศตั้งแต่เนิ่นๆนี่แหละ ไปต่างประเทศคนเดียวเหรอครับ กับยุนฟานน่ะ พอฉันไปต่างประเทศ จี้เป่ยจะรู้ว่านายยังไม่ถูกทำเครื่องหมาย แล้วเขาก็จะโจมตีนายอีกครั้ง นายคิดหรือยังว่าจะหนียังไง ผมหนีไม่ได้ งั้นนายก็ควรจะบอกความจริงกับพี่ชายของฉัน จี้เป่ยอิจฉาปู่ของจี้ชางฉงมาก เพราะเขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุด บางทีพี่ชายของฉันอาจจะปกป้องนายได้ แต่ในสายตาของพี่จี้ชางฉง จี้เป่ยเป็นพ่อที่น่ารัก ถ้าผมบอกพี่จี้ชางฉงทุกอย่าง เขาจะต้องเจ็บปวดมากๆแน่ ผมอยากจะเก็บทุกอย่างเอาไว้ เพื่อไม่ให้เขาต้องเจ็บปวด มันเสี่ยงมากนะ ผมรู้และผมไม่เสียใจเลยครับ โอเค ฉันเคารพการตัดสินใจของนาย ฉันจะกลับบ้านสัก2-3 วัน และนายควรจะอยู่ในอพาร์ตเมนต์ให้มากที่สุด และบอกคนอื่นว่าฉันอยู่ในช่วงรัด คนอื่นจะได้ไม่สงสัย ครับ ยุนฟานไม่อยู่บ้านงั้นสิ นี่คือดอกไม้ที่ยุนฟานให้ฉัน ฉันใช้เงินมากมาย ซื้อสารอาหารราคาแพงให้มันออกดอก แต่มันกลับเหี่ยวเฉาลง ฮะ มีเสียงในห้องเหรอ เอ๊ะ กลับมาแล้วเหรอ ทำไมไม่เปิดไฟล่ะ แจกันแตกได้ยังไง ทำไมสะเพร่าแบบนี้ล่ะ อย่าหยิบขึ้นมานะ บางครั้งฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง อะไรนะ มันเจ็บมากเลย แผลมันเจ็บมากเลยเหรอ จี้ชางไห่ร้องไห้เลยเหรอ ฉันควรจะทำยังไงดีล่ะ ฉันพยายามดูแลมัน แต่มันก็เหี่ยวเฉาลง ไม่เป็นไรนะ ฉันจะซื้อให้คุณอีก ซื้อเท่าที่คุณต้องการเลย และฉันจะซื้อให้คุณตลอดไป จริงเหรอ พูดจริงสิ ฉันเคยโกหกคุณหรือไง มือคุณ หยุดจูบก่อน ทำแผลที่มือก่อน จะรีบอะไรนักหนาฮะ คุณเจ็บขนาดนี้ได้ยังไง คุณเอามือทุบมันหรือเปล่า คุณไปไหนมา ไปฝึกงานที่สตูดิโอน่ะ คุณบอกว่าจะไม่ไปฝึกงานไม่ใช่หรอ ใครบอกคุณ ฉันยังต้องการหาเงินมาคืนคุณอยู่นะ ทำไมเขาต้องรีบร้อนคืนเงินให้ฉันล่ะ เป็นไปได้ไหม ว่าเขาจะรีบใช้หนี้ฉัน เขาจะได้จากไปโดยที่ไม่ต้องมีภาระอะไร ทำไมต้องคืนล่ะ ฉันบอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่าไม่ต้องคืน ก็เพราะฉันชอบคุณไงล่ะ ถ้าฉันจ่ายหนี้คุณหมดแล้ว ฉันจะได้พูดได้อย่างมั่นใจไงล่ะ ว่าฉันชอบคุณ ไม่ใช่เพราะฉันเป็นหนี้คุณ และไม่ใช่เพราะคุณใช้หนี้ให้ฉัน คุณจะรู้ว่ามันคือความรักจริงๆ ฉันชอบคุณก็เพราะฉันชอบคุณ คุณเข้าใจหรือยัง อยากไปโรงพยาบาลไหม ไม่ ตอนนี้มีสิ่งที่สำคัญกว่านั้น ก่อนหน้านี้ที่ฉันแกล้งความจำเสื่อม คุณแต่งเรื่องโซฟาขึ้นมา อะไรที่ฉันเคยพูดไป ตอนนี้ฉันจะชดเชยให้ ทำไมคุณถึงไร้เหตุผลจังนะ สตูดิโอที่คุณไปฝึกงานชื่ออะไรล่ะ เหนียนหลงน่ะ ยุนฟาน ฉันแค่อยากให้คุณเป็นของฉัน มันร้อน จะไปไหนหรอ ไปฝึกงานไง ไม่เอาน่ะ ฉันจะไปสายเอานะ อย่าไปเลยนะ จี้ชางไห่ ยุนฟาน ความหล่อของคุณก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ ยอมแพ้เถอะ ฉันอยากจะขังเขาเอาไว้ที่บ้านจริงๆ ไม่สิ ฉันจะทำแบบนั้นไม่ได้ ฉันอยากให้เขาอยู่ด้วยความเต็มใจ กินก่อนสิ แล้วค่อยไป เฮ้อ ฉันไม่อยากจะออกไปไหนเลย ฉันล้อเล่นน่ะ ฉันไปก่อนนะ รอฉันกลับมานะ อืม ฉันรอไม่ได้ และฉันก็ไม่อยากรอ ฉันมีเรื่องให้แกทำตอนนี้ คุณจี้บอกมาได้เลยครับ เอ๊ะ ทำไมปล่อยให้ยุงกัดคอแบบนี้ล่ะ รีบหายามาทาซะสิ ใช่ครับ ยุงตัวนี้ใจร้ายจริงๆ กัดผมขนาดนี้ ไม่ใช่หรอกนะพี่หยุน มองยังไงว่าเขาโดนยุงกัดมา พี่หยุนรีบมีแฟนเถอะ อยากโดนตบปากกันใช่ไหมฮะ สวัสดีครับ คุณเป็นคนในครอบครัวของเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้หรือเปล่าครับ ครับ คุณคือใครครับ ทำไมถึงใช้โทรศัพท์ของเขาล่ะครับ โทรจากโรงพยาบาลนะครับ คนไข้ถูกแทงและกำลังได้รับการช่วยเหลืออยู่ครับ อะไรนะ โรงพยาบาล ขอโทษนะครับ ห้องฉุกเฉินอยู่ชั้นไหนครับ ชั้น3ค่ะ จี้ชางไห่รักษาอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ผมเป็นครอบครัวของเขาครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับ ผมได้รับสายจากที่นี่ ช่วยตามหาเขาให้ผมหน่อยเถอะครับ โอเคครับ รอสักครู่นะครับ ใช่ครอบครัวของคุณจี้ชางไห่หรือเปล่าครับ คุณหมอครับ อาการของจี้ชางไห่เป็นยังไงบ้าง ผู้ป่วยมีบาดแผลจากการโดนมีดแทง ยาวประมาณ6เซนติเมตรครับ แต่โชคดีที่ไม่อันตรายถึงชีวิตครับ คุณอ่านนี่เลยนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไร เซ็นชื่อและเอาไปจ่ายเงินที่ล็อบบี้ได้เลยครับ ครับ ยุนฟาน ฟื้นแล้วเหรอ ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า ไม่เป็นไรแล้ว ไม่ต้องกังวลนะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอ บอกฉันมาเลยนะ ไม่งั้นฉันจะโกรธ เจ้าหนี้ของคุณ เขาเจอฉันอีกครั้ง และเขาบอกว่าคุณยังเป็นหนี้เขาอยู่ และขอให้ฉันใช้หนี้แทนคุณ มันโกหก ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ฉันก็เลยไม่อยากให้เงินไป แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะหยิบมีดออกมา ทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะฉัน ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่มายุ่งกับคุณ ฉันจะไปแจ้งตำรวจจับไอ้พวกชั่วนี่ ยุนฟานไม่ต้องกังวลนะ โรงพยาบาลเรียกตำรวจมาคุยกับฉันแล้ว ฉันจะจัดการเองนะ ถ้าเกิดเรื่องใหญ่แบบนี้คุณควรจะรีบบอกครอบครัวของคุณสิ ไม่ต้องหรอก ความสัมพันธ์ของพวกเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีหรอ เขาจะโกรธฉันไหม ถ้าเขารู้ว่าฉันทำงานที่สตูดิโอของพี่ชายเขา เกิดอะไรขึ้นงั้นหรอ เรื่องมันยาวน่ะ ไว้จะเล่าให้ฟังนะ ยุนฟาน คุณต้องมาดูแลฉันที่โรงพยาบาล แล้วการฝึกงานของคุณล่ะ มันสำคัญกว่านะ คุณพูดอะไรน่ะ การฝึกงานสำคัญกว่าหรอ ฉันจะดูแลคุณจนกว่าคุณจะหายดีแน่นอน แล้วการฝึกงานจะลาหยุดยาวๆได้หรอ ถ้าไม่ได้ฉันก็จะลาออกน่ะ ทั้งหมดมันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันควรจะระวัง พูดอะไรแบบนั้น ถ้าจะพูดแบบนี้ก็ต้องโทษฉันที่ฉันเป็นหนี้สิ เอาล่ะ หยุดพูดเรื่องน่าหงุดหงิดพวกนี้เถอะ ฉันจะไปซื้ออาหารให้คุณนะ คุณรอก่อนล่ะ ยุนฟาน ฉันรักคุณนะ ฉันเดิมพันทุกอย่างเพื่อความรักของเราเลย หลิงยุนฟาน แล้วคุณจะกลับมาฝึกงานต่ออีกไหมล่ะ ไม่แล้วครับ ผมจะลาออก แล้วคงจะต้องไปแล้ว เลยมาบอกลาพี่นะครับ งั้นเหรอ พี่หยุนขอบคุณมากนะครับ พี่สอนอะไรผมมากมายเลย คุณคือคนเก่งนะ ไว้เจอกันใหม่ในอนาคต รีบกินตอนที่ยังร้อนๆสิ มือฉันไม่มีแรงน่ะ โอเค ฉันจะป้อนเอง อ้ำ อ้าปากสิ ยุนฟาน มานอนด้วยกันบนเตียงได้ไหม ไม่ได้นะ แผลคุณยังเย็บอยู่เลย หายเร็วๆสิ ฉันจะได้นอนกอดคุณตอนนอน แอบมาตอนฉันหลับงั้นเหรอ แผลนี่ทำอะไรคุณไม่ได้จริงๆ แผลดีขึ้นแล้วกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้ครับ อย่าทำงานหนักนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับหมอ ในที่สุดก็ได้กลับบ้านสักที ฉันไม่ได้กลับบ้านแค่2-3 วัน บ้านฝุ่นเต็มเลย นั่งพักก่อนสิ ฉันจะทำความสะอาด ให้ฉันทำเถอะ เจ้าคนบาดเจ็บจะมาทำทำไม ไปนั่งเลย ฉันจะจัดการเอง ยุนฟาน เรียกคนทำความสะอาดมาสิ ไม่เป็นไรหรอก แค่งานบ้านเล็กๆน้อยๆเอง นั่งลงสิ ฉันมีอะไรจะบอก เอ๊ะ มีอะไรหรอ ฉันจะกลับไปทำงานพรุ่งนี้น่ะ นี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเองนะ พักอีกสัก2-3 วันไม่ได้หรอ ฉันพักมานานแล้ว ถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปจัดการงานที่ค้างอยู่แล้วล่ะ ถ้าฉันไม่โผล่หัวไป พ่อของฉันก็ต้องสงสัยนะสิ ไม่ต้องกังวลมากไปหรอกนะ แล้วงานที่สตูดิโอของคุณล่ะ ฉันลาออกไปแล้วน่ะ ฉันผิดเอง เอาอีกแล้วนะ อย่าโทษตัวเองเลย ก็แค่งาน ไม่สำคัญเท่าคุณหรอก พรุ่งนี้ฉันต้องไปทำงานแล้ว คุณอยู่บ้านจะทำอะไรล่ะ ก็หางานพาร์ทไทม์เขียนโค้ดออนไลน์หรือก็เรียนน่ะ ฉันยังต้องเก็บหน่วยกิตอีกนิดหน่อยเพื่อที่จะเรียนจบน่ะ ต่อจากนี้ไปคุณก็อยู่บ้าน รอฉันอย่างเชื่อฟัง อย่าทะเลทลายอีกล่ะ อืม ยุนฟาน ไม่เอา เดี๋ยวแผลจะเปิดเอานะ ไม่เป็นไรหรอก หมอบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี ไม่ฟังกันเลยนะ ยุนฟาน ทำไมตื่นเช้าจังล่ะ ไปนอนต่อเถอะ คุณจะไปทำงานไม่ใช่หรอ ใช่ อาหารเช้าพร้อมแล้วนะ เอาไปอุ่นกินได้เลย อืม ฉันจะรีบกลับนะ อยู่บ้านดีๆล่ะ ถ้าต้องการอะไรก็โทรหาฉันนะ ประธานจี้ ฉันมีมือมีเท้านะ ฉันจะดูแลคุณเอง ให้ฉันดูแลคุณเถอะนะ คุณจี้เป็นคนชอบดูแลคนอื่นสินะ คุณรีบไปบริษัทเถอะ ถึงคุณจะเป็นท่านประธาน แต่ก็ไม่ควรไปสายนะ ดูเหมือนว่าคุณจะลืมอะไรไปบางอย่างนะ